คลิปนี้เราจะมาทำอกไก่ห่อสาหร่ายคลีนกันครับ เรียกได้ว่าเป็นเมนูขายดีประจำร้านเราเลยอ่าเราจะมาบอกถึงเคล็ดลับและวิธีการทำ พอดูจบเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำทานเองที่บ้านได้เลยครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับในช่วง สาม นาทีกับ Healthy โฟร์ ทำเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆใน สาม นาทีครับ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันก่อนเลยครับ อกไก่ลอกหนัง ห้าร้อย กรัม น้ำมันหอย Low sodium หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊ว Low sodium ครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา สองจุดห้า กรัม อิริทริทอล ครึ่งช้อนโต๊ะ สาหร่าย สี่ แผ่นครับ ไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มด้วยใส่น้ำ นำซึ้งมาตั้งเตาก่อนเลยครับ เปิดไฟแรงเพื่อให้น้ำเดือด ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาเตรียมอกไก่กันครับ นำเนื้ออกไก่มาปั่น โดยจะใส่เครื่องปรุงทั้งหมดรวมลงไปเลยครับ ทั้งซีอิ๊ว น้ำมันหอย อิริทริทอล และเบกกิ้งโซดาครับ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนปั่นเนี่ยให้เราใส่น้ำแข็ง หนึ่งถึงสอง ก้อนลงไปด้วย เพื่อให้อกไก่เหนียวขึ้น หรือนำเนื้ออกไก่ของเราไปแช่ฟรีซให้เย็นก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ครับ จากนั้นเราก็จะปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยครับ อ่า จากนั้นเราก็จะแบ่งอกไก่มาห่อทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมครับ นำเนื้ออกไก่มาแผ่ให้ยาวบนสาหร่ายครับ แล้วก็ม้วนห่อกับสาหร่ายเลยครับ จะได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนั่นเองครับ เมื่อน้ำในหม้อซึ้งเดือด เราก็นำไก่ห่อของเราลงไปนึ่งเลยครับ โดยให้แต่ละชิ้นมีระยะห่างกันด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะติดกันได้ จากนั้นก็ปรับไฟเป็นไฟกลาง ปิดฝาแล้วก็จับเวลาประมาณ ห้า นาทีครับ เมื่อครบ ห้า นาทีเราก็จะได้อกไก่ห่อสาหร่ายคลีนกันแล้วครับผม แค่นี้เองครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ และสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาหรือไม่อยากยุ่งยากกับการเข้าครัว
เราขอเสนอ
ผลิตภัณฑ์อกไก่ห่อสาหร่ายคลีน Healthy โฟร์
เพียงแค่นำมาอุ่น แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ
แต่ละห่อก็มีการคำนวณแคลอรี่ให้ด้วย สะดวกรวดเร็วได้โปรตีนเน้นๆกันเลยครับ ส่งทั่วประเทศแล้ววันนี้